เฮ้ย เฮ้ย มีคนโดนยิงด้วย โอ้โห ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ Fix21 อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ เกม Roblox นะครับ คือเราจะไปเล่นแบบหนัง Squid Game นะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นห้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปเล่นเกมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังรอเวลานะครับ ที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ถ้าเวลาที่แสดงอยู่ด้านบนนะครับ นับย้อนหลังมาถึงศูนย์นะครับ เราถึงจะเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็แสดงว่ามีผู้เล่นอยู่ข้างในเล่นเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอเวลาที่จะเล่นเกมต่ออยู่นะครับ ก็เกมแรกที่เราจะเล่นนะครับ น่าจะเป็นเกม a e i o u นะครับ เกมนี้นะครับ ถ้าใครขยับตายเลยนะครับ เกมนี้ก็คือแบบว่า มันจะมีเสียงเพลงนะครับ ก็คือตอน ที่มีเสียงเพลงให้เราเดินนะครับ แล้วก็ ถ้าเพลงจบเราต้องหยุดนะครับ ถ้าใครขยับนะครับ จะโดนยิงทันทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะ ทำได้หรือเปล่านะครับ กับเกม a e i o u นะครับ Squid Game นะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่สนาม a e i o u เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวนะครับ ที่จะเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเรามารอ ฟังสัญญาณนะครับ เกมนี้นะครับ วิธีเล่นนะครับให้เราฟังเสียงเพลงนะครับ ถ้าเกิดเพลงหยุดนะครับ ให้เราหยุดนะครับ ห้ามขยับเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนยิงนะครับ หยุด นะครับ เดินได้นะครับ หยุด หยุด เอ้า เฮ้ย มีคนโดนยิง โห เดินได้นะครับ หยุด ถ้าใครขยับนะครับ จะโดนยิงทันทีเลยนะครับ อ้าว โดนยิงอีกแล้วนะครับ 2 เลยนะครับ โอ้โห หยุด ข้างหน้าก็เป็นเส้นชัยแล้วนะครับ เรา จะทำได้หรือเปล่านะครับ หยุด อย่างนี้ในสุดเราก็ผ่านแล้วนะครับ ในเกม a e i o u นะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังรอผู้แข่งขันคนอื่นนะครับ โอ้โห คนโดนยิงเต็มเลยนะครับ ดูสิครับ โอ้โห ที่นอนอยู่นะครับ คือโดนยิงนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นนะครับ มาถึงเส้นชัยนะครับ จำนวนคนที่โดนยิงก็เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นนอนๆอยู่นะครับ เป็นโดนยิงทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านในเกม a e i o u เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมต่อไปนะครับ จะให้เราทำอะไรเอ่ย อะไร เหมือนว่าจะให้เราตัดคุกกี้นะครับ ให้เป็นรูปทรงนะครับ น่าจะให้เราทำแบบว่า ตัดคุกกี้ให้เป็นรูปทรงตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ มีเวลาให้ 40 กว่าวินะครับ เราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการตัดคุกกี้อยู่ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไป 15 วินาทีนะครับ เดี๋ยวรอคนอื่นๆนะครับ เอ้า คนที่ทำไม่ทันนะครับ โดนยิงนะครับ โอ้โห ช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน ถึงว่านะครับSquid Game นะครับ เล่นลุ้นตายนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ ในเกมที่2นะครับ เกมตัดคุกกี้นะครับ เหมือนว่าจะให้เรากลับมาที่ห้องพักนะครับ อ๋อ น่าจะให้เราพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนอนนะครับ เพื่อที่จะพักผ่อนนะครับ อะไรให้เราเอาเบสบอล ปิดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มันมีเสียงเหมือนไม้เบสบอลนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ให้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลอง หยุดอยู่เฉยๆนะครับ คืออะไรเอ่ยเกมนี้ เอ้า มีคนเอาไม้เบสบอลมาตีเรานะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า โอ้โห เฮ้ย เดทไปซะแล้วนะครับ โอ้โห น่าจะโดนลอบฆ่านะครับเมื่อกี้ โอ้โห